สวัสดีครับอยู่กับลุงแน็ป เอ็น เอฟ ที นะครับ วันนี้ลุงแน็ปก็มีกิจกรรมพิเศษนะครับของเกม Kryptofighter มาฝากทุกคนนะครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นการเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยมาลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เพียงแต่เป็นเพียงกิจกรรมพิเศษนะครับของเกม Kryptofighter เท่านั้นนะ โดยกิจกรรมนี้นะครับมีชื่อว่า Street of Rage แค่เล่นให้ได้คะแนนสูงติดท็อปนะครับ ก็รับรางวัลกันไปเลย กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวานะครับ หลังจบกิจกรรมแรกนะครับ แต่เราเนี่ยจะให้เล่นยาวนานถึง เจ็ด วันเต็ม โดยจะเปิดให้เล่นถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้นะครับ ลุงแน็บบอกได้เลยนะครับว่ารางวัลเนี่ยจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับ มีรางวัลดังนี้นะครับ รางวัลที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นอ่าห้าสิบ BUSD นะครับ รางวัลที่สองนะครับจะเป็น สามสิบ BUSD นะครับ รางวัลที่สามเนี่ยเป็น ยี่สิบ BUSD นะครับ ส่วนรางวัลที่สี่ถึงรางวัลที่สิบเนี่ยจะเป็น Gen X นะครับ คนละหนึ่งตัวนะครับ รางวัลปลอบใจสำหรับคนที่ได้ลำดับที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะครับ ห้าสิบ K point และรางวัลที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ นะครับ จะเป็น สามสิบ K point ส่วนรางวัลสุดท้ายรางวัลที่ สามสิบเอ็ดถึงห้าสิบ นะครับ จะเป็น ยี่สิบ K point นะครับ แต่แต่แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ทุกกิจกรรมเนี่ยมีรางวัลให้ สิบ K point นะครับ ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้าร่วมด้วยนะครับ วิธีรับรางวัลนะครับนั้นก็ง่ายมากๆนะครับ เพียงแค่หนึ่งนะครับ แคปรูปหลักฐานนะครับ มาแปะที่ใต้คอมเมนต์ของโพสต์นี้นะ เดี๋ยวลุงแน็ปจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Discord นะครับของ Kryptofighter นะครับ หาช่องอ่าติด แฮชแท็ก Ticket นะครับ แล้วส่งนะครับหลักฐานอีกครั้งเพื่อรับรางวัลนะ อย่าลืมกำหมัดให้แน่นๆ มาต่อยกันให้กระจุย แล้วเจอกันนะ เหล่านักสู้ทุกคน มาครับ มาลองเล่นโหมด Street of Rage กันนะ มาครับ เดี๋ยวลุงแน็ปจะลองให้ดูนะครับ เข้าไปเลยนะครับ นี่เลยครับ เริ่มได้เลยนะครับ ใช้แค่สิบสายฟ้าเท่านั้นเองนะครับ นี่เลยครับ เอาก็มาดีครับ อุ้ยโดนมากันวะก็ทีไปดี อืม มาตรงไปทีไป เอาอีก เอาอีกครับ ต้องเจอมัดทอร์นาโด เค โอ ไปดี โอ้ยโดน โดนเหมือนกัน โอ้ยโดนมากัดอีกแล้ววะ มาตรงไปต่อยมาครับ ปล่อยหัวใจไปทีนึง เค โอ ไปดิ ถีบไปอีกทีเรียบร้อยครับแค่นี้เองนะ นะครับด่านต่อไปครับ ก็มาสิครับ โอ้ย อืมโอ้โหหมัดเดียว เค โอ ไปดีครับ โหโดนติดขี้ด้วยมึนด้วย ติดขี้เหมือนกัน เจอลูกทีบไปดิครับเรียบร้อยไปอีกหนึ่ง หุ้ยแม่งเอาอะไรเฟี้ยงไว้ ปล่อยหัวใจไปนะครับ ได้โดนเฟี้ยงเนี่ยเหมือนจะหินเฟี้ยงเรานะ เค โอ ไปอีกหนึ่งครับ แม่งถือกระบองนะแต่แม่งเอาหินเฟี้ยงไอ้ <laughs> นี่ไงเจอทีบไงท้องไปดิ หน่วยหัวใจไป เนี่ยถือกระบองนะแต่หินเฟี้ยง เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับ โอเคครับ หุย เหมือนจะเจอบอสหรือเปล่าเนี่ยฮะ เหมือนไปตวงอะไรไปแล้ว เลือกท่าแล้วก็ชกโหแปดเอง โอ้โหโดนไปยี่สิบ Iron Shield ด้วย ชิลอะชิลโอ้ยเตะไม่โดนเลย หุยของเรา เค โอ ไปแล้วครับ โหดจริงครับโหดจริง หืมมิสอีกแล้ว อืม โดนโดนอย่างต่อเนื่องนะ อืม โหแม่งไม่ยุบเลย มีการสลับตัวขึ้นมาด้วยนะครับ ตอนนี้ทีมเราเป็นรองอย่างหนักนะครับเก็บไปได้ตัวหนึ่ง หุยมิสอีกแล้วนะ หุยแม่งมีมาเพิ่มโหยโดนทีสองตัว อือหือมิสอีกแล้ว หนึ่งหมัดเดียวจอดไปดิ หุยเรียบร้อยครับ เหลือสองตัวแล้วตอนนี้ สู้ได้ไหมเนี่ย อืมเจอกระบองฟาดไปดิทีเดียวรู้เรื่อง อืมมาตรงไปอีกทีดิ แม่งเพิ่มมาอีกแล้ว อืมเรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับ แต่ตัวเราจะสู้ได้ไหมเนี่ย เอาเรียบร้อยครับไอ้บอสมึงมา แม่งชอบเพิ่มจำนวนไอ้ ตีไม่โดนอย่างเงี้ย เรียบร้อยไป เอาแยะแม่งเพิ่มอีกแยะ อืม เพิ่มเหรอเพิ่มเหรอ ขอสักทีเถอะ หุยอะไรมันวะ ติดพิษอย่างนั้นเหรอ อือหือ สูสีจัด เรียบร้อยครับ ขอทีเดียวขอทีเดียว ขอทีเดียวเรียบร้อย โอเคครับ อะไรล่ะครับคุณตำรวจ อ๋อมีการเพิ่มพลังชีวิตให้ด้วย โอ้โห เจออีกสี่ตัว อืมเฮ้ยเราก็สู้ได้นะอ่า เราก็พอสู้ได้นะครับ เรียบร้อยครับ จบแมตช์ ได้มา สี่พันเก้าร้อย นะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Kryptofighter กิจกรรม Street of Rage นะครับก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับแจกรางวัลแบบจุกๆจริงๆเลยนะอ่าเดี๋ยวยังไงนะครับลุงแน็ปก็จะรอทุกคนนะครับเป็นเกมที่เล่นง่ายนะครับสายฟรีก็เล่นได้ทุกคนเลยนะเพียงแค่เล่นให้ติดอันดับเท่านั้นเองนะครับอยากจะเล่นทั้งวี่ทั้งวันนะครับได้เลยครับตามสบายนะครับ เพื่อที่เรานะครับจะได้รางวัลเนี่ย ไปเที่ยวกับปีใหม่นะ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงนะครับลุงแน็ปขอตัวไปเล่น Kryptofighter ก่อนนะครับแล้วก็มาเล่นกันเยอะๆนะแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย